โอเคค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหม ไม่ต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้ไหม โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยากจะ ขอเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ ว่าหลังจากวันนี้จะไม่มีการฟ้องร้อง ไม่ต้องเอาดอกไม้ไปขอโทษใครใช่ไหมคะ
ไม่แน่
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 นี่นะคะเป็น inside joke มันเป็นการเล่นคำที่เรามาจากบทละครของเราใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
อยู่สองคน
มีร่างตัวกันอยู่สองคนอ่ะ
เล่นแม่งก่อนเลยดีกว่า
เปล่าเพราะก็เลยจะบอกว่าถ้าจะต้องมีการฟ้องร้องเนี่ยเมื่อเราดูจากจำนวน comedy นะคะ เทียบกับ ผลประกอบการของอากตันยูเนี่ยต่อให้พี่ยูขายแบบโกงราคานี่ก็ไม่น่าจะพอค่าทนายนะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้เจ็บปวดที่สุดเลยเหี้ย
งานแสดง อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง โอเคทายาก่อนทายา งาน stand up ส่วนใหญ่เนี่ยนะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกัน ก็คือมันจะมีกลิ่นควยคลาคลุ้งนะ แต่ว่า line up ในวันนี้เนี่ย มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันไมค์บังหน้ามองไม่เห็นใช่ไหม มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือ ทุกคนร้องเพลง ไฮโซพีมค่ะ น้องรักนักร้องแห่งยืนเดี่ยวนะคะ ตอนดูไฮโซพีมครั้งแรก นึกถึง JRD Guzman รู้จักไหม ต่างกันนิดเดียวนะคะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้จัก
ตรงที่ JRD Guzman เขาตลก แต่ ถ้าความคุ้มค่าของคุณคือการดูอะไรนานๆ ให้เลือกดูโปรแกรมที่มีไฮโซพีมนะ เพราะว่า comedy คนอื่นนี่ปกติจะพูด 15 นาที ไฮโซพีมจะพูด 25 นาที เซตระบบกีตาร์ 5 นาที ร้องเพลงอีก 10 นาที เสร็จแล้วอธิบายมุกในเพลงอีก 5 นาที รวม 45 นาทีนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะ พี่นศนะคะ พี่นศ พี่นศพี่เอ็มเนี่ยนะคะนศผู้จองหองนะคะ เป็นนักร้องมืออาชีพ ร้องเพลงมาตั้งแต่ไฮโซพีมยังฝึกนับจังหวะอยู่ในท้องแม่นะคะ จริงๆจริงๆเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะล้ออะไร เพราะว่า เกิดไม่ทันยุคทองของพี่เขา เกิดทันกันหรือเปล่ายุค ลิปออยบอยสเก๊าเต่าเจมส์นุกโดมนะ วันก่อนพี่แกเล่นมุกนุกถอนสายบัว น้องฝึกงานถามว่านุกเป็นใครเหรอคะทำงานในวังหรือเปล่า อย่าไปลองเขาเลยพี่ช่วงนี้112กำลังมาแรงหนูกลัว แต่ว่า ต้องยกให้พี่เขานะ เพราะว่ามันมีมุกหนึ่งที่ไม่มีใครในห้องนี้เล่นไม่ดีเท่าพี่เอ็มเลย ก็คือ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บหลัง โอ๊ย เจ็บหลัง ดีที่สุดดีที่สุด ต่อไปนะคะ โนนนทบุรีนะคะ เจ้าพ่อแห่งวงการ sit down comedy นะคะ เพราะมีอยู่คนเดียว ไปไหนเนี่ยต้องมีคนเล่นมุกเปิดให้ยาวกว่าใครเพื่อน เพราะว่ากว่าจะเดินมาถึงเวที เอาเก้าอี้มาตั้ง ปรับขาใหม่ ใช้เวลานานกว่าการเซตระบบกีตาร์ให้ไฮโซพีนะคะ พี่โนตเล่นเสร็จเดินลงมาโอ้ยโอ้ย โนตเดินขึ้นเวทีกระดูกสันหลังเป็นเครื่องหมายคำถาม ว่าทำไมต้องยกเวทีสูงขนาดนี้ เห็นไหมว่าพี่โนตเขาลำบาก แต่ว่านับถือโนมากนะโนเป็น comedian ที่แพรวๆมากทุกเซตมึงทุกเซตต้องมีร้องเพลง สังเกตมาแล้ว
ด่ากูซะแล้ว
เมื่อวานซ้อมกันเล่นภาษาอังกฤษมันยังร้องเลยนึกออกไหม เราว่าร้องเก่งที่สุดในนี้แล้วเพราะว่าร้องทีเดียวหลายเพลงพร้อมกัน ใครทำได้บ้างไม่มีนะคะนอกจากโนนนทบุรีร้องเพลงฝรั่งเป็นไทยก็ยังทำได้ ไออาราบิคามาโซนามา
I can feel like you la there I become la sola nam I can feel like you la there
อ่ะขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นแผ่นซีดีที่เตรียมมา เห็นไหมนี่ไง ความพิเศษของโน ส่วนตัวเชื่อว่าโนเนี่ยไม่ได้อยากมาสายสู้ชีวิตนะคะแต่ว่ามันเป็นความจำเป็น ในวงการนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่า ซึมเศร้าให้ไปเมากับโนะ คืนหนึ่งก็คือพังมากก็เลยแบบจัดเลยพาโนะไป rooftop bar มาถึงร้านตอน 3 ทุ่ม กว่าโนะจะขึ้นบันไดไปถึงดาดฟ้าบาร์ปิดแล้วนะคะ เป็นเรื่องจริง ถ้ากสทช.นะคะทวงงบฉายบอลโลกให้คนพิการ600 ล้านคืนมาได้แล้วเอามาให้วงการ stand-up โนะก็คงไม่ต้องมาหลอกควยตัวเองทำที่ทับกระดาษขายตามตลาดนัดอีกต่อไป ช่วยทำ petition ส่งไปด้วยนะคะ
เอาไอ้แม็กออกเป็นกูเลยก็ได้
ยังใจเย็นใจเย็น ต่อไปดาวฟ้า ดาวฟ้า ถึงจะยังไม่รู้จักกันมานานนะคะแต่ก็สัมผัสได้ว่าเป็นคนที่ทำอะไรเต็มที่นะ เราเคยดูน้องร้องเพลงในงานไพรตรงสามย่านน้องเต็มที่มาก ตอนนั้นร้องเพลงอะไรนะจำได้ไหม พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แม้ว่าจะมีคนดูแค่3คนนะคะคือแตงโมแม่ดาวฟ้าแล้วก็คนคุมบอสซาวแต่ว่าน้องเต็มที่มาก ใส่ชุดมาล่อให้แทงข้างหลังแบบนี้นะคะแม้ว่าจะ LGBTQ ด้วยกันก็ต้องทำร้ายกันนิดนึง น้อยๆน้อยๆเข้าไปดูช่อง YouTube เขาแล้วนะมีช่อง YouTube นะ eDow Academy ชอบมากโดยเฉพาะ MV เพลงลูกมึง ที่เป็น parody ของไทเท parody เพลงอะไรนึกออกไหม
พ่อมือ
เหมือนบอกจุดยืนให้โลกรู้ไปเลยนะคะว่ากูล้อพ่อมึงอยู่ถูกไหมคะ ไม่เป็นไรมุกนี้มาช้าช่างแม่งข้ามไปนะคะ พอแล้วดาวฟ้าแกล้งมึงไม่สนุกเลยเลิก ต่อไป ต่อไปมีนฮับนะคะมีนฮับ ทุกวันนี้ ที่จำได้อย่างเดียว คือ มึงเป็นมุสลิมเลว บ้านอยู่แถวเมกะบางนา ชอบกินเหล้ากินหมูพี่ยามีหมาเป็นสัตว์เลี้ยง ก็เลยคิดว่าน่าจะชอบร้องเพลงด้วย ส่วนเดวิดวอลนะคะ ร้องสรพัญญะเพราะมากนะ สวดมนต์เก่ง แต่พูดงงๆนะ โรสไม่เคยมีมาก่อนในเมืองไทยแต่นี่เป็นครั้งที่สอง นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดวิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราแก้ไขได้นะ อ๋อมีนิดนึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ราชบุรีนะลูก ไปต่อไปต่อนะคะ ก็อย่างที่พี่เอ็มเขาว่าไว้นะคะตัวละครลับบางตัวก็ลับมาก ลับจน ไม่รู้นะคะ เซอร์ไพรส์นิดหน่อยแต่จากที่คำนวณมาแล้ว คือไม่รู้เคยไปดูหนังด้วยกันแต่ก็ไม่เคยได้ยินพี่เขาร้องเพลงเลยนะ คิดว่าอาจจะร้องเพลงสรรเสริญพ่ออยู่นะแต่ว่า เขาก็เลือกที่จะไม่ร้องนะเขามีจุดยืน นับถือนะนับถือ หนูไม่อ่านนะว่าเสื้อเขียนว่าอะไร ไม่รับไม่รับ แต่ถ้าถามว่าใครคือตัวตึงในคืนนี้ ก็คงต้องเป็นแม็กเจนมานะนะคะ แฟนคลับนับแสนคนแบนนับล้าน เจอแม็กเจนครั้งแรก คือดูเขาเล่น stand-up นะคะฟังพูดไป10 นาทีรู้เลยแจ๋ว โดยเฉพาะปากของมัน จะมีสักกี่คนคะ ที่เล่นมุก one-liner มุกประโยคเดียวเนี่ยเล่นมุกเดียว ที่คนก็ไม่ขำนะ แต่ผ่านมา2 ปีแล้วคนยังไม่ลืมเลย ถูกไหม มันเหมือนวันหนึ่งแม็กเดินเข้าป่า เดินออกมาเจอถั่ว เดินต่อไปเจอสนาม สนามชื่ออารมณ์ เดินไปเดินมาเดินเข้าสเปซงงไหม จนบางคนบอกว่าอย่าพูดเลยร้องเพลงดีกว่า แม็กบอกว่าผมทำไม่ได้ เพราะว่าคนมาฟังแม็กเจนเดินเข้าสเปซมีมากกว่ามาฟังแม็กเจนร้องเพลงในคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนั้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในเทรนด์ Twitter Thailand คือ ผ้าอนามัยไม่มีภาษี อันดับสองคือแม็กเจนเดินเข้าสเปซ อันดับสามคือหิวแสงแท้ๆเสือกแพ้ผ้าอนามัย หลายคนบอกว่าแม็กเนี่ยทำอะไรไม่คิด หารู้ไหม แท้จริงแล้วแม็กเป็นอัจฉริยะ อีมุกส่ง location ให้น้องเนี่ย จริงๆแม่งก็เป็นมุกเก่าๆที่ไปเอาของเข้ามานึกออกไหมไม่ได้คิดเองเอามุกคนอื่นมาเล่นแล้วสมองแทบไม่ได้ออกกำลังกาย แต่กลับกลายเป็นตัวการสำคัญในการขับเคลื่อนวงการเฟมินิสต์ในประเทศไทยได้เกิดเป็นแฮชแท็กคนอย่างแม็กเจน แม็กเจน
อย่าลืม
ก็เอาแฮชแท็กที่คนอื่นคิดมาสกรีนเสื้อขาย เอากำไรเข้าบ้าน ขายคนที่ไม่พอใจเฟมทวิตอ่ะ พอคนเริ่มจะลืมแล้ว แม็กแม่งก็จะโพสอะไรเหี้ยๆไปสักอย่าง ไม่ถึง24ชั่วโมงกลับมาเป็นกระแสอีกแล้ว แม่งฉลาดจะตายจะโพสแต่ละทีคิดแล้วยกเว้นครั้งแรกสุดนะอันนี้กูรู้มึง อันนั้นเป็นสัญชาตญาณ มันรู้ว่าพูดแบบไหนจะจี๊ดใจเฟมินิสต์ที่สุด ใครที่ไม่ได้มาตามเพราะชอบก็ต้องมาตามเพราะเกลียด พอครบ1ปี แม่งเอารูปแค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 ปฟ้องเฟมทวิตได้ตังค์อีก เห็นความอัจฉริยะนี่ไหม เห็นความอัจฉริยะนี่ไหม แบบนี้แถวบ้านกูเรียกว่าขุดบ่อล่อปลา ถ้ากูเป็นเมียแม็ก กูก็คงต้องยอมรับว่าแม็กเป็นตัวเงินตัวทองของครอบครัวจริงๆ วิธีนี้เรียกว่าคิดน้อยๆเก็บเกี่ยวใช้สอยนานๆเก็บไปใช้นะคะ หลายคนอาจจะยังงงกับคำอธิบายหรือว่าคำจำกัดความของเฟมินิสต์นะ เฟมินิสต์ไม่ได้เกลียดผู้ชายนะคะ เฟมินิสต์แค่เกลียดคนอย่างแม็กเจน แต่ว่านับถือแม็กอย่างหนึ่งนะ ต่อให้คนบอกว่ามันเลวแค่ไหน แต่ทุกคนก็จะรู้ว่าแม็กเป็นคนรักครอบครัว ตอนที่ขอโทษแล้วสังคมไม่ยกโทษให้ แม็กเลือกที่จะประชดประชันแดกดันสนุกปากมึงประหนึ่งตัวเองแม่งเป็นคริสร็อก แต่มาด่าลูกเมียมันปุ๊บแม็กกลายร่างเป็นวิลสมิธทันที อย่ามาแหย่มกับครอบครัวนะคะยินดีด้วยกับน้องหยองนะคะ เอ๊ะตามตอนนี้ล่าสุดก็รักเด็กนะคะเอาลูกเพื่อนเป็นลูกเรียบร้อย อีพักมันบอกให้กูเล่นมึงก็บอกเลยนะว่ามุกมันไม่ work อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยอ้างอิงถึงบุคคลนี้ต่อไปนะคะถ่ายเอาไว้เปิดให้มันดูอีพ่วงกับอ่ะ ตอนนี้นะคะตอนที่ ได้รู้จักแม็กจริงๆก็คือเล่นละครเวทีแม็กเจนกับแตงโมด้วยกันนะคะตอนนั้นอีผู้กำกับที่พูดถึงเมื่อกี้ เพิ่งได้รับการช่วยเหลือมาจากถ้ำหลวงนะมันก็ไม่ได้เสพข่าวสารใดๆตัดสินใจชวนแม็กมาเล่น หวังพึ่งความเป็นดารามกระตุ้นยอดขายบัตร กลายเป็นว่าแฟนคลับกูก็ไม่มาดูด้วยเพราะ 90% ของแฟนคลับกูคือเฟมินิสต์ อ่ะเอาเป็นว่าเล่นละครกับแม็กเจนสนุกมากทุกคน ต้องชมว่าแม็กเล่นดีมากเหนือความคาดหมายเลยนะ ฉากที่คนดูชอบที่สุด คือฉากที่แม็กเจนเล่นเป็นหมา คนดูชมไม่หยุดนะบอกว่าเห่าเก่งมาก แล้วเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยแม็กเนี่ยเป็นคนจริงใจแล้วก็มีน้ำใจนะ เวลาเจอหน้ากันไม่มีครั้งไหนที่แม็กไม่ให้เกียรติ แต่เวลาอยู่ในโซเชียลก็ยากที่จะห้ามใจไม่ให้เกลียดแม็ก การเอาแม็กมาด่ากันสนุกปากในวันนี้เนี่ยพอคลิปมันออกไปเดี๋ยวทัวร์แม่งต้องลงอีกรอบ รอบนี้ไม่รู้แม่งเราจะโดนกันหมดเลยหรือเปล่า แต่กูก็จะไปอเมริกาแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้นะคะ
เหี้ยเหี้ยจริง
เป็นเกียรติมาก เป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มา roast แม็กเจนนะคะ ก็เลยจะขอมอบสิ่งนี้ไว้ให้แม็กเจนเป็นของขวัญนะคะ So you know when to draw the line.